หลอกลวงเนี่ยมา ต่อเนื่องมาเป็นทุกลำดับเลยนะฮะ ก็คงไม่มีใครที่ไม่โดนหลอกนะฮะ มี แอปมีเฟซมีไลน์เข้ามาหลอกลวงกันทุกวันทุกวันนะฮะ ก็ต้องช่วยกันระวังตนเองนะฮะอย่าไปกดส่งนะฮะ ก็ทำบุญกันเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ช่วยกันนะฮะ เงินทุกบาททุกตังค์ก็นำไป ใช้ในกิจการของ วัดสังฆราชาวาสนะครับ ก็ในปีที่ผ่านมาเรื่องของกฐินก็เราได้ ตอนนี้กำลังซ่อมศาลาธรรมสภาอยู่
เกียวช่วยป้าใส่อะ
นะฮะ ในปี 2567 นี้ กฐินก็หวังจะว่าเราจะทำโดมบริเวณที่เราสวดมนต์ข้ามปีนะฮะเราอาจจะ ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีกันเพื่อจะทำโดมอเนกประสงค์บริเวณหอระฆังนะฮะก็จะทำโดมไว้จัด สำหรับอเนกประสงค์ในการ บวชหน้าก็ดีในการแต่งงานหรือจะทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทำบุญทำโดมไว้รองรับนะฮะแล้วก็ปรับพื้นให้ดูดีนะฮะสำหรับวัดสังฆราชาวาสของเราก็ได้รับความร่วมมือได้รับความกรุณาจากพี่น้อง ชาวชุมชนวัดสังฆราชาวาสนะฮะให้การ ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาโดยตลอดเราก็ทำให้ วัดสังฆราชาวาสของเราเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับนะฮะเป็นวัดต้นแบบนะฮะเป็นวัดตัวอย่างของจังหวัดสิงห์บุรีของอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะก็ปีหน้าเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างโดมอเนกประสงค์กันนะครับ ปีใหม่ครับปีใหม่คุณต้อยนะฮะแล้วก็ครอบครัวทุกท่านนะฮะ
เกี๊ยวปลากระป๋องด้วยนะ
พี่ติ๋มด้วยนะพี่ติ๋มด้วย วันนี้พี่ติ๋มมา ปวีนนะฮะมาใส่ที่นี่นะสวัสดีครับท่าน สวัสดีปีใหม่นะฮะ ออกไปใส่บาตรกันฮะให้